สวัสดีครับ วันนี้มีทัศนคติของชาวโลก เด็กไทยสร้างชื่อกระหึ่มโลกคว้าสองแชมป์โลกฮิปฮอปและเชียร์ลีดดิ้ง การแข่งขันฮิปฮอป and เชียร์ลีดดิ้งรายการชิงแชมป์โลก Junior World and World Cheerleading Championship สองพันยี่สิบสี่ และการแข่งขันเชียร์ลีดดิ้งรุ่นอายุ สิบห้าถึงสิบแปด ปี รายการ ไอ ซี ยู International Cheerleading Cup สองพันยี่สิบสี่ จัดโดยสหพันธ์เชียร์นานาชาติ ซึ่งรับรองโดยคณะกรรมการโอลิมปิกสากลจัดที่ประเทศสหรัฐอเมริกา ผลปรากฏว่านักกีฬาทีมชาติไทยประกาศศักดากระหึ่มโลกด้วยการคว้าสองแชมป์โลก แชมป์โลกฮิปฮอปประเภทชายคู่และแชมป์โลกเชียร์ลีดดิ้งรุ่นอายุ สิบห้าถึงสิบแปด ปี ในเพจข่าวของรายการแข่งขันก็มีชาวโลกได้แสดงทัศนคติความคิดเห็นหลากหลาย เช่นสหรัฐอเมริกาเป็นต้นกำเนิดฮิปฮอปแต่ไม่ติดหนึ่งในสาม ต่างจากไทยแลนด์ที่รับเอาวัฒนธรรมฮิปฮอปไปพัฒนาจนได้เป็นแชมป์โลก ส่วนเชียร์ลีดดิ้งรุ่นอายุ สิบห้าถึงสิบแปด ปีก็ต้องยอมรับทีมนักกีฬาไทยพัฒนาเร็วแบบก้าวกระโดด ขอแสดงความยินดีกับนักกีฬาทั้งสองประเภทที่ได้แชมป์โลก ในเพจข่าวของรายการแข่งขันก็มีชาวโลกได้เข้ามาแสดงทัศนคติหลากหลายมุมมอง มาฟังกันครับว่าพวกเขามีทัศนคติกันอย่างไรบ้าง ทัศนคติของชาวโลกกับแชมป์โลกฮิปฮอปท่านแรกครับ ยินดีด้วยไทยแลนด์พวกคุณทั้งคู่โชว์ผลงานบนเวทีได้อย่างยอดเยี่ยม เหมาะสมแล้วที่คว้าแชมป์โลกไปได้ในปีนี้ แต่สงสัยนิดหน่อยทำไมประเทศในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ถึงได้เก่งฮิปฮอปขนาดนี้ ท่านต่อไปครับ รู้เลยว่าพวกคุณต้องฝึกซ้อมอย่างหนักไม่อย่างนั้นผลงานคงไม่ออกมาดีขนาดนี้ ความสำเร็จจะอยู่ข้างคนที่ขยันมุ่งมั่นเท่านั้นยินดีด้วยกับแชมป์โลกรางวัลแห่งความภาคภูมิใจแล้วเจอกันใหม่ในรายการหน้า ท่านต่อไปครับ ประเทศไทยแม้จะเป็นประเทศเล็กในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ แต่มักจะอยู่อันดับต้นๆมีรางวัลติดไม้ติดมือเสมอในการแข่งขันแต่ละปี ปีนี้ก็ได้แชมป์โลกฮิปฮอปชายคู่ซึ่งมันว้าวมากสำหรับคนอเมริกันอย่างฉัน ท่านต่อไปครับ ยินดีกับไทยแลนด์ที่ได้แชมป์โลกฮิปฮอปชายคู่แต่เสียดายกับสหรัฐอเมริกาที่ไม่ติดหนึ่งในสามทั้งที่เป็นต้นกำเนิดฮิปฮอป มันบ่งบอกว่าไทยแลนด์เป็นประเทศที่เปิดกว้างเรื่องวัฒนธรรมรับเอาและพัฒนา จากนั้นก็มีอีกท่านมาต่อทัศนคตินี้ซึ่งได้เพิ่มเติมว่า ดูจากการโชว์บนเวทีของพวกเขามันไม่ใช่แค่รับเอาและพัฒนาให้เหมือนต้นฉบับอย่างเดียว แต่พวกเขาพัฒนาให้เป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัวของพวกเขาเอง นี่แหละคือสิ่งที่น่าชื่นชมยินดีด้วยนะไทยแลนด์ท่านต่อไปครับ กีฬามวยไทยมีชื่อเสียงโด่งดังไปทั่วโลกและคิดว่าคนไทยน่าจะเก่งเฉพาะมวยไทยเท่านั้น แต่ใครจะคิดว่าคนไทยจะสามารถคว้าแชมป์โลกฮิปฮอปบนแผ่นดินสหรัฐอเมริกาที่เป็นต้นกำเนิดได้ ยินดีด้วยนะเก่งมาก ท่านต่อไปครับ ต่อไปนี้การแข่งขันฮิปฮอปไทยแลนด์จะเป็นทีมที่เบียดแย่งแชมป์ทุกรายการแข่งขันแน่นอน เพราะการขึ้นมาเป็นแชมป์โลกของพวกเขาไม่ได้มาเพราะโชคช่วย แต่ได้มาเพราะศักยภาพและความสามารถ ท่านต่อไปครับ ยินดีกับทีมฮิปฮอปไทยที่คว้าแชมป์โลกครั้งแรกในประวัติศาสตร์ได้สำเร็จ ยอมรับปีนี้พวกคุณเตรียมตัวมาดีมาก เห็นการแสดงโชว์ของพวกคุณบนเวทีก็รู้เลยว่าผ่านการฝึกซ้อมมาอย่างหนัก ท่านต่อไปครับ หลายครั้งแล้วที่ได้ยินเพลงชาติไทยบนเวทีแข่งขันกีฬาระดับนานาชาติในสหรัฐอเมริกา ไทยแลนด์ถึงแม้จะเป็นประเทศเล็กๆในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้แต่ก็มีคนเก่งมากมายในด้านกีฬา ยินดีด้วยนะกับแชมป์โลกในปีนี้ จากนั้นก็มีอีกท่านมาต่อทัศนคตินี้ซึ่งได้เพิ่มเติมว่า ยังมีกีฬาอีกหลายประเภทที่คนไทยอยู่อันดับต้นๆของโลก ทั้งที่บางประเภทก็ไม่ได้เป็นต้นกำเนิดหรือสภาพภูมิประเทศไม่เอื้อต่อกีฬาประเภทนั้น เช่นกีฬาของคนเมืองหนาวคนไทยก็สามารถไปถึงแชมป์โลกได้ ท่านต่อไปครับ ไม่คิดว่าประเทศในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้จะก้าวขึ้นมาเป็นแชมป์โลกฮิปฮอป เพราะคิดว่าประเทศในภูมิภาคนี้จะไม่ค่อยเปิดรับวัฒนธรรมจากตะวันตก ไทยแลนด์ได้แชมป์โลกมันก็เลยทำให้ฉันอึ้งนิดหน่อย ท่านต่อไปครับ เชื่อว่าเกิน เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของประชากรในสหรัฐอเมริกาที่ฟังเพลงและเต้นฮิปฮอปได้ แต่ในประเทศไทยคงมีประชากรไม่เกิน ห้าเปอร์เซ็นต์ ที่ชอบฮิปฮอป แต่ ห้าเปอร์เซ็นต์ ของประเทศไทยมันมีพลังมากจนสามารถคว้าแชมป์โลกได้ยินดีด้วย ท่านต่อไปครับ เข้าใจความรู้สึกของคนไทยตอนนี้เลยว่า การที่ได้เป็นแชมป์โลกอะไรสักอย่างที่ตัวเองไม่ถนัดมันเป็นอะไรที่สุดยอดมาก พวกเขาคงภาคภูมิใจมากที่ได้เป็นแชมป์โลกฮิปฮอปยินดีด้วยแล้วเจอกันใหม่ในรายการหน้า ท่านต่อไปครับ ก่อนแข่งทีมชาติไทยไม่ได้เป็นทีมเต็งแชมป์นี่คือม้ามืดโดยแท้จริง ขอโทษนะแม้กระทั่งฉันยังคิดว่าประเทศไทยส่งนักกีฬาเข้าร่วมแข่งขัน ก็เพื่อหาประสบการณ์เท่านั้นไม่ได้หวังถึงแชมป์โลก จากนั้นก็มีอีกท่านมาต่อทัศนคตินี้ซึ่งได้เพิ่มเติมว่า ใช่ก่อนแข่งฉันก็คิดอย่างนี้เหมือนกัน ที่ผ่านมาประเทศไทยจะให้ความสำคัญกับการแข่งขันเชียร์ลีดดิ้งมากกว่า เพราะพวกเขาพอจะมีโอกาสที่จะคว้าแชมป์โลกได้ ขอบอกว่าแชมป์โลกฮิปฮอปปีนี้คือม้ามืดจริงๆ ทัศนคติของชาวโลกกับแชมป์โลกเชียร์ลีดดิ้งท่านแรกครับ ยินดีกับน้องๆเยาวชนไทยทุกคนที่สามารถคว้าแชมป์โลกได้ ขอให้มุ่งมั่นฝึกฝนพัฒนารักษามาตรฐานของตัวเองเอาไว้ เพราะน้องๆทุกคนอายุยังน้อยยังสามารถไปได้ไกลกว่านี้อีกแน่นอน ท่านต่อไปครับ ปีนี้ประเทศไทยประสบความสำเร็จมาก คว้าแชมป์โลกได้สองประเภทสองรายการทั้งฮิปฮอปและเชียร์ลีดดิ้ง ขอแสดงความยินดีกับนักกีฬาทั้งสองประเภทด้วยแล้วเจอกันใหม่ในรายการหน้า ท่านต่อไปครับ เมื่อก่อนสิบกว่าปีกีฬาเชียร์ลีดดิ้งไทยเป็นทีมที่เข้าร่วมแข่งขันเพื่อหาประสบการณ์เท่านั้น แต่ปัจจุบันการเข้าร่วมของทีมชาติไทยเป้าหมายคือแชมป์อย่างเดียว แสดงให้เห็นถึงพัฒนาการที่ยอดเยี่ยมของพวกเขา ท่านต่อไปครับ ดีนะที่การแข่งขันเชียร์ลีดดิ้งปีนี้สหรัฐอเมริกายังได้แชมป์โลกรุ่นอายุทั่วไป ส่วนระดับเยาวชนประเทศไทยค่อนข้างจะแข็งแกร่งเป็นทีมเต็งแชมป์เกือบทุกปี ยินดีกับน้องๆเยาวชนไทยที่คว้าแชมป์โลกได้ จากนั้นก็มีอีกท่านมาต่อทัศนคตินี้ซึ่งได้เพิ่มเติมว่า อีก สองสาม ปีเด็กเยาวชนไทยกลุ่มนี้จะขึ้นไปแข่งรุ่นอายุทั่วไป ซึ่งอาจจะเป็นทีมที่ต้องเบียดแย่งแชมป์กับสหรัฐอเมริกาก็ได้ วงการกีฬาเชียร์ลีดดิ้งไทยในช่วงสิบกว่าปีที่ผ่านมานี้พัฒนาแบบก้าวกระโดด ท่านต่อไปครับ แต่ก่อนกีฬาเชียร์ลีดดิ้งก็มีแต่สหรัฐอเมริกาและยุโรปเท่านั้นที่ผูกขาดการเป็นแชมป์โลก แต่เดี๋ยวนี้ประเทศเล็กๆในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้อย่างไทยแลนด์ ก็สามารถสอดแทรกขึ้นมาเป็นแชมป์โลกได้ยินดีด้วย ท่านต่อไปครับ เด็กเยาวชนทีมเชียร์ลีดดิ้งชุดนี้จะเป็นอนาคตของทีมชาติไทยชุดใหญ่ และจะเป็นคู่แข่งสำคัญของทีมชาติสหรัฐอเมริกาด้วย หวังว่าน้องๆทุกคนจะมุ่งมั่นพัฒนารักษามาตรฐานของตัวเองเอาไว้นะ ท่านต่อไปครับ กีฬาทุกประเภทถ้าเริ่มต้นพัฒนาตั้งแต่ระดับเยาวชน ก็จะส่งผลให้ทีมชุดใหญ่มีโอกาสประสบความสำเร็จมากขึ้น ยินดีกับน้องๆเชียร์ลีดดิ้งทีมชาติไทยที่คว้าแชมป์โลกเป็นเกียรติประวัติให้กับตัวเองและประเทศชาติ ท่านต่อไปครับ ในแต่ละปีทุกรายการแข่งขันทีมเชียร์ลีดดิ้งไทยจะได้แชมป์หรือไม่ก็รองแชมป์เสมอ พวกเขามีการพัฒนาอย่างเป็นระบบ เริ่มตั้งแต่ระดับเยาวชนที่พวกเขาจะต้องส่งทีมเข้าร่วมแข่งขันระดับนานาชาติทุกรายการ จากนั้นก็มีอีกท่านมาต่อทัศนคตินี้ซึ่งได้เพิ่มเติมว่า ใช่ทีมระดับเยาวชนของเชียร์ลีดดิ้งไทยถือเป็นอีกทีมหนึ่งที่ประสบความสำเร็จมาก ติดอันดับต้นๆของโลกและปีนี้ก็คว้าแชมป์โลกได้อีก ยินดีกับน้องๆทีมเชียร์ลีดดิ้งไทยขอให้พัฒนาต่อไปนะ นี่เป็นทัศนคติบางส่วนของชาวโลก ไม่สามารถเหมารวมว่าเป็นทัศนคติของคนทั้งโลกครับ